สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับเช้าวันที่ 10 นะฮะ มีนาคม 2568 นะครับ ก็เข้าสู่ฤดูแล้งอย่างเต็มตัวนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ วูดดี้ CEO นอนไร่แห่งอริยฟาร์มนะฮะ นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดี แล้วก็ให้เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่หรือ เพิ่ง สนใจเรื่องปลูกมะละกอเข้ามากดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับผมคือมะละกอฮอลแลนด์นะครับ เป็นการปลูกมะละกอฮอลแลนด์แบบ regenerative agricultural ก็หมายความว่าปลูกแบบฟื้นฟูดินนะฮะไม่ใช้สารเคมี ซึ่งกิจกรรมที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเราคุมฟางที่โคนนะฮะ นะครับสำหรับมะละกอที่เห็นอยู่นี้คือมะละกอ อายุนะฮะเพิ่งได้ 5 เดือนเมื่อวันที่ 26 นะครับนะฮะโซนนี้จะสมบูรณ์หน่อยแต่โซนอื่นยังลูกไม่เยอะอย่างนี้นะครับ ก็มาถอดบทเรียนเพื่อนๆดูว่าการปลูกแบบ high density farming ในคอนเซปต์ของ ทำน้อยได้มากนะครับ หรือก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำแบบ regenerative farm นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมาทำความเข้าใจว่า regenerative farm คืออะไรนะครับเพื่อนๆ regenerative farming ก็คือการทำที่แบบอาศัยหลักการธรรมชาตินะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าโซนนี้จะร่มรื่นมากเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับทำเกษตรทำงานในร่มนะครับ ไม่ร้อนนะครับอากาศ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เดินระบบสปริงเกอร์อีกทีหนึ่งเพราะว่าเราใช้น้ำหยด นะฮะเพราะว่าหลักการใช้เนี่ยเราจะใส่ขี้วัว นะฮะเป็นเหมือนไอแฮมเบอร์เกอร์นะครับไอใส่ขี้ไก่นะครับ ชิดดินเราจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นขี้ฟางคลุม แล้วก็เป็นขี้ไก่ขี้ไก่เราจะไม่ให้สัมผัสโดยตรง เราจะกลายเป็นการสเปรย์น้ำฉีดน้ำเพื่อที่จะเอาน้ำขี้ไก่ซึมลงไปในดินนะฮะ สำหรับนะฮะ ทีนี้ก็มาดูว่าการปลูกแบบ regenerative หรือแบบการ ในเรื่องของการทำมากได้น้อยเนี่ยทำน้อยได้มากเนี่ยเป็นยังไงนะฮะก็คือว่าที่ท่านเห็นอยู่นี้กลุ่มหลุมหนึ่งนะฮะผมใช้คำว่ากลุ่มหลุม เราจะปลูกที่ 4 ต้นนะครับ นะฮะ โดย 4 ต้นนี้จะห่างกันต้นเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ โดยจากต้นนี้นะครับเพื่อนๆต้นนี้มาต้นนี้เนี่ยจะระยะห่าง 60 พูดง่ายๆก็คือเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า 60 ประกบกัน ก็กลายเป็นสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน ซึ่งต้นนี้ถึงต้นนี้ที่เป็นแนวทะแยงนี่จะยาวประมาณ 96.8 เซนนะครับ ก็เกือบ 1 เมตรนะฮะ และระยะที่ท่านเห็นอยู่นี้เราจะปลูกเป็นเชฟทรงสามเหลี่ยม นะครับ สามเหลี่ยมก็คือจากต้นนี้นะฮะ ไปถึงต้นแรกของแถวนั้นก็เป็นลักษณะสับหว่างหรือสลับฟันปลาเนี่ยแล้วก็ไปถึงต้นแรกของตัวนั้นนะฮะ อยู่ที่ 3 เมตรนะครับ นะฮะส่วนระยะ แนวคอลัมน์เส้นตั้งฉากต้นนี้มาถึงแนว center ของระหว่างนี้จะอยู่ที่2.60 เมตรนะครับ จะทำให้ได้ประชากรต่อไร่เวอร์ชันที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ896 ต้นต่อไร่นะครับ ก็มีเพื่อนๆบางท่านหลายคนคอมเมนต์มาบางท่านคอมเมนต์มาว่าปลูกแบบนี้เดี๋ยวต้นก็ลีบนะครับ เพื่อนก็ดูนะครับถ้าอาหารถึงหรือเราดูแลดีเนี่ย มันจะไม่ลีบนะครับต้นใหญ่นะครับนี่เพิ่งแต่งลูกไปแต่ปัญหาตอนนี้ช่วงฤดูร้อนเนี่ยดอกก็จะเพี้ยนผมเพิ่งเด็ดดอกที่เพี้ยนไป สับมะละกอเขาเรียกว่าดอกกีบมะเฟืองนะฮะพออากาศเปลี่ยนเขาก็จะเพี้ยนเนี่ยฮะดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดอกแบบเนี้ย เนี่ย เห็นไหมครับ เราก็จะเด็ด ทิ้งนะครับดอกแบบนี้นะฮะ ศัพท์เขาเรียกดอกกีบมะเฟือง นะครับเวลาอากาศเปลี่ยนเขาก็จะ เป็นแบบนี้นะฮะ ทีนี้ก็มาเข้าสู่ว่า regenerative มันดียังไงนะครับเพื่อนๆโซนนี้นะฮะเริ่มต้นเลยจากดินเดิมเนี่ยนะครับแปลงนี้เขาจะทำเกษตรแบบ ใช้สารเคมีคือปลูกข้าวโพดแล้วก็พักมาเกือบปีนะฮะเราก็มาเริ่มปลูกประมาณวันที่26กันยารวมถึงวันนี้ก็ประมาณ5 เดือนกับ กี่วันนะฮะก็ วันนี้วันที่10 5 เดือนกับ12 วันนะครับยังไม่ถึง5 เดือนครึ่งนี่คือมะละกอ5 เดือนเกือบ5 เดือนครึ่งนะครับทีนี้หลักการทำ regenerative farming คือยังไงนะครับ นะฮะก็คือว่าเราจะไม่ไถพรวนก็คือไม่รบกวนจุลินทรีย์นะครับแล้วเราจะมีวัสดุคลุมดินนะฮะการคลุมดินก็เหมือนกับหลักการที่ว่า นุ่งห่มบ่มดินเพื่อที่อะไรฮะให้จุลินทรีย์ทำงานนะครับให้จุลินทรีย์ทำงานเราใช้หลักธรรมชาติเขาเกื้อกูลกัน อย่างนี้เราก็เด็ดทิ้งนะครับ จุลินทรีย์ทำงานก็คือว่าตัวกลายเป็นว่าหลักๆเลยเนี่ยหลักการ Regenerative farming ก็คือว่าจุลินทรีย์จะเป็นตัวหาอาหารให้กับพืชด้วยส่วนหนึ่งแล้วพืชก็จะสังเคราะห์ แสงและน้ำตาลเนี่ยไปปลดปล่อยให้กับ จุลินทรีย์ซึ่งผ่านทางรากนะฮะโซนรากที่เขาเรียกว่า หลั่งสารเมือกๆที่รากขนออกมาเรียกว่า exudate นะครับ exudate นะครับทีนี้หลักการหลักๆนะครับก็จะเล่าเพื่อนๆฟังว่าการทำเกษตรแบบฟื้นฟูก็คือหลักการก็ว่าหนึ่ง ปลูกพืชในระยะที่หนาแน่นเพื่อที่ว่าคุมให้ลักษณะเหมือนป่านะครับเพราะว่าอะไรฮะยิ่งพื้นที่ที่แล้งๆเนี่ยมันจะทำให้เรื่องความชื้นสัมผัสดีนะครับ สังเกตไหมครับเวลาเราเดินเข้าป่ามันจะรู้สึกเย็นที่นี่ก็อารมณ์เดียวกันเลยเข้ามาในนี้จะรู้สึกเย็นมากนะครับเย็นสดชื่นเพราะว่าอุดมไปด้วยออกซิเจนนะครับ แล้วก็มันจะมีกลุ่ม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เขาปลดปล่อยออกซิเจนด้วยนะฮะ นี่ครับ ก็คือ ให้ concept เหมือนป่าให้เขาอากาศ ดีแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าชุมชนจุลินทรีย์เขาเข้มแข็งเลยเนี่ย ก็จะไม่เกิดโรคนะครับโรคระบาดก็จะน้อยฉะนั้นหลักการแรกก็คือว่าเราปลูกที่หนาแน่นให้คล้ายๆป่า แล้วก็เป็นการปลูกพืชที่หลากหลายจริงๆระหว่างเนี้ยเราจะ plan ด้วยการปลูกตะไคร้หรือไม่ก็พวกไพรแต่ว่ายังไม่ได้ลงสั่งไพรไว้อยู่นะครับแล้วทีนี้ พอหลากหลายปั๊บ step ต่อมาก็คลุมฟางคลุมดินนะครับ คลุมดินเพื่อว่าให้จุลินทรีย์ทำงานนะครับแล้วก็คลุมด้วยฟางข้าวเนี่ยมันจะเป็นคาร์บอนเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับสามก็คือว่าเราต้องมีการเพิ่มจุลินทรีย์นะครับ เพิ่มจุลินทรีย์ยังไงการเพิ่มจุลินทรีย์ก็จะมีเราเพิ่มด้วยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ใช้จุลินทรีย์ในท้องถิ่นเป็นหลักนะครับแล้วก็จะใช้จุลินทรีย์ตัวหนึ่งที่ดีๆของพี่วิทย์มหาชนชื่อว่ายี่ห้อเป๊ปนะฮะเพิ่มจุลินทรีย์เพื่อที่ว่าเขาช่วยย่อยซากอินทรีย์วัตถุนะครับแล้วก็ปลดปล่อยหาธาตุอาหารให้กับพืชนะครับฉะนั้นหลักการเพิ่มจุลินทรีย์ก็คือว่าเราต้องคุมด้วยหาพวกเศษซากอินทรีย์วัตถุแล้วก็สองอาจจะต้องเติมฉีดพ่นด้วยกากน้ำตาลขณะเดียวกันเนี่ย นะครับเราก็จะใส่ปุ๋ยคอกซึ่งลักษณะการใส่ปุ๋ยคอกเราจะทำเหมือนแซนด์วิชนะครับเพื่อนๆเพราะว่าข้อเสียคือปุ๋ยคอกที่เราใส่ เราใช้ปุ๋ยมูลสัตว์ก็คือมูลขี้ไก่ไข่เราจะไม่มีการ ไม่หมักฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ให้สัมผัสถ้าไม่หมักปั๊บเราจะไม่ให้สัมผัสกับรากพืชโดยตรงเพราะว่าถ้ารากสัมผัสกับรากพืชโดยตรงมันจะทำให้รากร้อนแล้วก็จุลินทรีย์ที่อยู่รอบๆร้อนก็เหมือนเราน้ำร้อนไปราดนะครับ เพื่อนๆฉะนั้นเนี่ยก็คือหลักการเพิ่มจุลินทรีย์ก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้ step ต่อไปคือว่าไม่มีการไถพรวนนะครับ ไม่มีการไถพรวนเพราะว่าการไถก็คือการรบกวนจุลินทรีย์นะครับนี่คือหลักๆนะฮะแล้วก็การปลูกพืชที่หนาแน่นและหลากหลายย้ำนะครับที่นี่เราปลูกได้896ต้นต่อไร่ ขอบหน้านะครับงานทดลองเราก็นี่เหมือนเป็นงานทดลองนะครับเพื่อนๆขอบหน้าเราจะปลูกที่ 1,000 กับ 8 ต้นนะครับเดี๋ยวยังไงคอยมาคอยติดตามกันนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูทีนี้จะให้ดูการใส่ มูลไก่ขี้ไก่ไข่นะครับนี่ครับเพื่อนๆที่ว่าทำไมเราไม่ใส่โดยตรง นะครับเพราะว่าเราจะทำเหมือนแซนด์วิช หรือแฮมเบอร์เกอร์นะครับเราจะคลุมด้วยฟางใต้ฟางเนี่ย ถ้าชั้นแรกเลยเราก็จะใส่ด้วยปุ๋ยอินทรีย์เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์มันผ่านการหมักแล้วแล้วก็คลุมด้วยฟางพอคลุมด้วยฟางเสร็จนะครับคลุมด้วยฟางเสร็จอย่างนี้ปั๊บเราต้องใส่ปุ๋ยมูลไก่ไข่พอใส่อย่างนี้เสร็จเราจะราดด้วยน้ำนะครับเพื่อนๆเอาน้ำมาลดให้ชุ่มให้เปียกแล้วหลังจากนั้นเราจะเอาพวกน้ำหมักที่ชื่อว่าสโตจูซึ่งเป็นส่วนผสมของการหมักเหล้าขาวน้ำส้มสายชู แล้วก็ EM แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือยาฉุนนะครับเพื่อที่จะฆ่าหนอนไม่ให้ไข่แมลงวันแล้วก็เป็นการเติมจุลินทรีย์เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นเราก็จะลดน้ำพรมเป็นน้ำชาจะสังเกตว่า ขี้ไก่เนี่ยไม่ได้สัมผัสกับรากพืชโดยตรงรากจะไม่ร้อนนะครับ ฉะนั้นเลยเป็นที่มาว่านี่คือการทำ regenerative farming เราทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งเมื่อก่อนผมก็ทำแบบ เคมีไม่เคยอย่างเงี้ย เพื่อนๆทุกคนก็คงจะเหมือนกัน ถ้าเราทำเกษตรเมื่อก่อนเนี่ยอันไหนที่ไม่ใช่ต้นมะกอกนะครับหญ้าเราจะฉีดให้ตายหมดเลย ไม่เอาไว้เลยนะครับ ก็จะเป็นดินแห้งๆโล้นๆฉะนั้นหลักการคือว่าแบบนั้นมันทำให้จุลินทรีย์ตาย แล้วเข้าใจผิดมาตลอดว่าทำเกษตรเราต้องไถพรวน ตากดินฆ่าเชื้อโรคนี้ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับ ถ้าชุมชนจุลินทรีย์เราเข้มแข็งเนี่ยเชื้อโรคก็เข้าทำลายได้ยาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราใช้ที่นี่จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบทองหลางนะครับ แล้วก็เราป้องกันโรคด้วยใช้พวก อะไรอะพวก แบคทีเรียกลุ่มดีโอไฟนะครับ ดีโอไฟนี่ก็จะเป็นเอนโดไฟพูดผิดเอนโดไฟเนี่ยจะก็ใช้จากเชื้อใบทองหลางหรือว่า B16 นะครับ มันจะช่วยในการ ควบคุมโรคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูประมาณนี้ครับ เดี๋ยวยังไงก็จะมา คอยอัปเดตเรื่อยๆให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ